เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษประจำเดือนมกราคม ในเรื่องของความรักของชาวราศีเมษนั้น จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะดูในอดีต ปัจจุบัน อนาคตนะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือไพ่สรุป ไพ่ดี ไพ่เสีย อาจารย์ก็จะได้แนะนำชาวราศีเมษนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีเมษคือ 10 ดาบ The Star 1 ดาบ The Moon และก็ต่อมาด้วย The Tower นั่นเองนะคะ คือก็ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคในชีวิตของชาวราศีเมษอยู่นะในช่วงอดีตที่ผ่านมาได้ไพ่ดาบทั้ง2ใบเลย แล้วก็มีไพ่ The Star มีไพ่ The Moon เข้ามาด้วย แล้วก็มีไพ่ The Tower ไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกก่อนเนาะ10 ดาบหมายความว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นนะคะ ต้องเคยมีเรื่องหักหลัง ต้องเคยมีเรื่องในการโดนโกง โดนหักหลัง โดนใครสักคนหักอกมาสำหรับชาวราศีเมษ เพราะอาจารย์รู้สึกว่าจากไพ่ใบนี้นะ ก็ อันดับหนึ่งน่าจะเป็นบางทีคุณอาจจะไปร่วมหุ้นไปลงทุนไปทำอะไรก็ตามหรือขบวนการแชร์ลูกโซ่หรืออะไรก็แล้วแต่คุณมักที่จะรู้สึกว่าเสียใจกับการที่โดนโกงโดนหักหลังนะคะโดนคนที่คุณไว้ใจ หรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ชาวราศีเมษนั้นเจ็บมันหนักอยู่พอสมควรนะคะและกรณีที่2ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่เกี่ยวกับความรักนะคะโดนคนรักหักหลังทรยศนะคะแทงข้างหลังโดนคนรักหักอกอกหักนะคะแบบเหมือนไพ่แบบ ดาบเต็มหลังอะความรู้สึกแบบนั้นแล้วอีกกรณีหนึ่ง คือในอดีตนั้นชาวราศีเมษนั้นต้องมีเรื่องเกี่ยวกับในเรื่องของกระดูกนะคะหรือมีปัญหาในเรื่องของกระดูกเกิดขึ้น อย่างแน่นอนบางคนเนี่ยถึงขั้นแบบจะต้องแบบ ผ่าตัดเกี่ยวกับกระดูกไขสันหลังเกี่ยวกับอะไรก็ตามกระดูกภายในร่างกายของคุณนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันค่อนข้างที่จะแบบบางคนอาจจะเป็นสะสมมานานแล้วก็ค่อยแบบ ไปหาหมอครั้งเดียวมันคือมันร้ายแรงมันเจ็บมันปวดมันทรมานแล้วถึงไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยนะบางทีอาจจะเป็นเคสใหญ่ๆไปเลยก็คือต้องผ่าตัดหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Star เป็นไพ่ประจำราศีกุมนะมีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือไพ่ใบนี้ เริ่มที่จะมีความหวังในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะถึงแม้บางทีคุณอาจจะโดนโกงบ้างโดนหักหลังบ้างนู่นนี่นั่นในเรื่องของความรักอกหักบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังรู้สึกว่าชาวราศีเมษยังพอที่จะให้ตัวเองรู้สึกว่ามีกำลังใจนะคะคนอื่นให้กำลังใจคุณก็ไม่เท่าคุณให้กำลังใจตัวเองจริงไหมคะนะคะนี่คือสิ่งที่ชาวราศีเมษนั้นพยายามประคับประคองตัวเองพยายามที่จะ เปลี่ยน mindset ของตัวเองนะคะคือเริ่มต้นใหม่ครั้งต่อไปมันอาจจะดีก็ได้มันอาจจะสมหวังก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือไพ่ The Star คือแบบ จะสมหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้นั่นเองนะคะ แล้วในเรื่องความรักก็เห็นได้ชัดว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นใจเย็นใจเย็นเหมือนแม่น้ำเลยแหละนะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ได้แบบลิ่งเล่นรีบร้อนอะไรมากมายนักอะไรอย่างเงี้ยทำให้ความรักมัน ขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะนี่ก็ประมาณนั้น บางทีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมเรามันไม่ขยับสถานะสักที ทำไมเราคบกันเรื่อยๆแบบนี้แบบ สบายๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่า อาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่เขายังใจเย็นที่เขายังแบบ ไปแบบเนิบๆอย่างเงี้ยนะอาจจะเป็นเพราะว่ากรณีที่หนึ่งเขาอาจจะอยากจะดูใจคุณไปนานๆหรือเขาไปนานๆพร้อมๆกันนะคะหรืออาจจะเป็นการที่มีคนสองคนเข้ามาในชีวิตเขาหรือคุณหรือเปล่าที่จะต้องมีการ ก็ดูกันไปก่อนก็แล้วกันดูกันว่าใครคนไหนใช่คนไหนเป็น คนที่จริงใจกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อมาเป็นไพ่ Eight of Swords นะคือใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าชาวราศีเมษนั้นคุณมีความ ขยันมีความมุ่งมานะอดทนการที่คุณจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งในอดีตที่ผ่านมาอาจารย์รู้สึกว่าคุณตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะมันมีเรื่องใหญ่ๆที่ทำให้ชาวราศีเมษนั้นได้ตัดสินใจอย่างแน่นอนแล้วนะคะบางคนตัดสินใจในเรื่องของการทำงานการทำธุรกิจการ อะไรก็แล้วแต่แต่คุณเป็นคนที่ จะทำอะไรแล้วมันต้องทำให้แบบสุดนะไม่ใช่ทำแบบครึ่งๆกลางๆอะนะคะแล้วก็ชาวราศีเมษเป็นชาวธาตุไฟอยู่แล้วด้วยนะ ต่อมาแล้วก็มาดูไพ่ The Moon นะคะไพ่ใบนี้มีความหมายที่บอกให้รู้ว่าบางทีชาวราศีเมษมันมีความเครียดสะสมอยู่ในตัวคุณค่อนข้างเยอะนะคะจากที่ดูจากภายนอกคุณอาจจะสดใสร่าเริงอาจจะยิ้มได้บ้างต่อหน้าผู้คนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาอยู่กับตัวเองต้องมาทบทวนต้องมาอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยหลังฉากเนี่ยอาจจะทำให้ชาวราศีเมษนั้นมีความเครียดแล้วก็เศร้าได้ไม่น้อยเลยนะคะบางคนเนี่ยความเครียดสะสมอาจจะพัฒนากลายไปเป็นโรคแพนิคโรคซึมเศร้ามีปัญหาในเรื่องของmental health ได้อันนี้ก็ต้องระวังนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ อาจารย์รู้สึกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนที่มีความลับ ต่อคนรักของตัวเองหรือบางทีอาจจะบอกไม่หมดก็ได้หรือบางทีอาจจะเก็บเอาไว้กับตัวเองดีกว่าเผื่อบอกคนรักแล้วทีนี้กลัวเขาไม่สบายใจกลัวเขาเสียใจอะไรเงี้ยจึงเกิดมีความลับต่อกันเกิดขึ้นในช่วงนี้ และบางคนอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเปิดเผยไม่ได้เลยนะคะหรือว่าแบบคบกันแค่2คนรู้กันแค่2คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะจึงทำให้แบบ เหมือนเป็นคนในความลับอะนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Tower ใบนี้ในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมษนั้นนะคะอะไรก็ตามที่คุณคาดหวังอะไรก็ตามที่คุณพยายามที่จะใช้ความรู้สึกของตัวเองนั้นมักที่จะทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึก อยู่พอสมควรนะคะไม่ว่าจะในเรื่องความรักหรือความคาดหวังอะไรก็ตามของชาวราศีเมษมันเหมือนThe Tower มันพังทลายเหมือนตึกที่มันพังลงมาความรู้สึกก็เหมือนประมาณนั้นเลยนะคะแล้วก็ในบางความสัมพันธ์บางคนนะ เวลาเรารักเขา รัก ดูแลอะไรก็แล้วแต่เรามักที่จะอยากที่จะเชื่อใจเขาใช่ไหมแต่พอรู้ความจริงเขาอาจจะ แบบไม่ได้จริงใจกับเราอะหรืออะไรก็ตามแล้วทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนความหวังความรักของคุณมันพังทลายลงอะมันเป็นความรู้สึกแบบ มันแตกหักหัวใจแตกสลายอะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ นี่ก็เป็นไพ่ในอดีตนะของชาวราศีเมษส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมราศีกุม ราศี อาจารย์อยากจะบอกว่าค่อนข้างที่จะมีชาวธาตุลมเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมษค่อนข้างเยอะนะในช่วงนี้นะอาจจะมีน้ำด้วยนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะ ต่อมาเป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีเมษค่ะ ไพ่ในปัจจุบันใบแรก คือ นะคะ1ดาบ Judgment 7ดาบ 6ไม้แล้วก็ต่อมาด้วย Queen of Wands นั่นเองสำหรับไพ่1ดาบในช่วงปัจจุบันนั้นคุณมีความยึดมั่นถือมั่นมีความอุดมการณ์อยู่ในตัวของตัวเองค่อนข้างชัดเจนมีสเปคมีไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะคะบางทีคุณอาจจะดูเป็นคนที่แบบ มุ่งมั่นตั้งใจจนเกินไปจนทำให้คุณเหมือนบุคลิกแบบแข็งๆทื่อๆหน่อยในช่วงนี้อาจจะไม่ได้โรแมนติกอะไรนะคะในช่วงนี้คุณจะเป็นประมาณนั้นแล้วก็โฟกัสในเรื่องของการที่จะให้ตัวเองประสบความสำเร็จฉันจะทำยังไงฉันจะได้ตามสิ่งที่ฉันมุ่งหมายเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะสำหรับชาวราศีเมษในช่วงนี้นะคะแล้วสำหรับใครที่มีการคบหาดูใจหรือคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเสียงภายนอกอาจจะมีคนรอบข้างอาจจะไม่เห็นด้วยกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนแต่คุณรู้ไหมคุณไม่สนใจคุณไม่แคร์เลยนะคะเพราะฉันรักคนนี้ฉันจะคบคนนี้ทำไมฉันต้องแคร์คนอื่นด้วยอ่ะคนอื่นไม่ได้มาคบกับฉันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมี moment แบบประมาณนี้เกิดขึ้นด้วยนะ Judgment นะคะบางคนมีบางคู่นะขีดเส้นใต้นะสำหรับบางคู่ชาวราศีเมษมีการอยู่ด้วยกันก่อนแต่งนะคะพอคบกันปุ๊บแล้วก็มีการย้ายมาอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยในสมัยนี้ยุคนี้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วนะคะไม่ได้เป็นยุค แต่ก่อนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะโลกมันก็เปลี่ยนไปเยอะนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะแล้วอีกอย่างนึงนะคะบางที การคบหาดูใจกันแล้วมีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้น เขาเรียกว่า คุณคบกันอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ นะคะคือทำอะไรอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยคบกันกับคนนี้นะหนูคบกันคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่นะคะบางทีก็จะเป็นประมาณนั้นนะแล้วอีกอย่างหนึ่งอาจารย์อยากจะบอกว่าสำหรับไพ่ Judgment คุณจะทำอะไรก็ตามจะคบกับใครก็ตามก็มักที่จะมีคนมาตัดสินคุณ นะคะโอ้ดูไม่เข้ากันดูยังไงอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีคนติคนอย่างนี้อยู่แล้วนะคะในทุกยุคทุกสมัยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง บางคนนะคบกันคุยกันไม่รู้ว่าสถานะความสัมพันธ์ของเราสองคนนั้นเป็นอะไรกัน นะแล้วก็ในช่วงปัจจุบันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นทวงถามหรือพยายามที่จะอัปเดตสถานะความสัมพันธ์ให้มันคืบหน้าขึ้นหรือมันกระจ่างแจ้งชัดเจนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่7ดาบ สำหรับใบนี้อาจารย์บอกเลย ในความรักนะคะโดยเฉพาะคนโสดก็แล้วกันนะถือว่าเตือนเลยนะคะคือ จะมีคนคนหนึ่งที่เหมือนจะเป็นบุคลิกดังต่อไปนี้คุณสังเกตให้ดีๆนะถ้าเขาเป็นบุคลิกแบบนี้ออกห่างให้ไกลนะบุคลิกที่1เขาอาจจะพูดจาดีนะ take care คุณดีนั่นนี่อันนี้เป็นสัญลักษณ์ต้นๆของคนที่เจ้าชู้เลยนะ ประการที่2คือ เขาจะเป็นคนที่ต่อหน้าอย่างหนึ่งนะคะลับหลังเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ3เจ้าชู้นะเจ้าชู้ตัวพ่อเจ้าชู้ตัวแม่แล้วอาจจะคบอยู่คุยอยู่กับคนหลายคนนะคะกับคนคนนี้จับไม่ได้ไล่ไม่ทันเนี่ยลื่นเหมือนปลาไหลเลยสำหรับคนคนนี้อาจารย์บอกเลยและอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนชาวราศีเมษในช่วงนี้ก็คือในเรื่องของการทำงานนะคะอาจจะมีคนมาขโมยผลงานของคุณไปเป็นผลงานของเขานะคะหรืออาจจะมีคนคอยอิจฉาริษยาชาวราศีเมษอยู่ในช่วงนี้เพราะว่าคุณทำอะไรก็เด่นก็ดีก็ดังไปหมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยจนทำให้มีผู้คนนั้นคอยอิจฉาริษยาหรือร้ายกว่านั้นอาจจะใส่ร้ายป้ายสีไปเลยก็ได้นะคะอันนี้ก็ต้องระวังนะ ต่อมาเป็นไพ่6ไม้สำหรับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าชาวราศีเมษนะคะคือมีการหรือมีโอกาสก็ได้นะที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนใหม่นะคะคือแบบ มันฟังแล้วก็มันชุ่มชื่นหัวใจนะคะคือบางทีคุณรู้สึกว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีในงานนี้มากๆบางทีก็อาจจะไม่ได้รวยไม่ได้ทำให้คุณอู้ฟู่อะไรมากมายแต่ว่ามันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอันนี้คืองานที่แบบ ผู้คนให้ความนับถือนับหน้าถือตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะในหน้าที่การงานยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นข้าราชการอะไรอย่างนี้ก็ได้เป็นต้นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ว่าตัวคุณเองนะคะจะเป็นฝ่ายได้เลื่อนขั้นเองหรือตัวคนรักของชาวราศีเมษได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน คุณทั้งสองคนล้วนแล้วแต่รู้สึกมีความภาคภูมิใจซึ่งกันและกัน นะคะมันเป็นโมเมนต์ที่แบบโอ้ฉันภูมิใจในตัวคุณนะคุณภูมิใจในตัวฉันนะอะไรอารมณ์ประมาณนั้นนะคะก็จะมี โมเมนต์ที่แสดงความยินดีในโมเมนต์น่ารักน่ารักของคนที่แบบ เป็นคู่รักกันนะคะต่อมาเป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงปัจจุบันก็คือไพ่ Queen of Wands นะคะผู้หญิงชาวราศีเมษในช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่ร่าเริงสดใสมากๆแล้วก็เป็นคนที่ friendly นะคะมองโลกในแง่ดีในช่วงนี้แล้วแถมทำงานเก่งด้วยนะคะบางคนนะคะ อาจจะ friendly เก่งนั่นนี่มองโลกสดใสแต่ทำงานไม่เก่งแต่อันเนี้ยชาวราศีเมษผู้หญิงทั้งทำงานเก่ง friendly สดใส นะคะมี energy ที่ดีในตัวของคุณค่อนข้างเยอะเพราะว่าเห็นไหมเหมือนเป็นชุดสีเหลืองนะคะเหมือนมีความหวังมีศรัทธาในตัวเองนะจะทำงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งจะต้องมีศรัทธาต้องมีความเชื่อมั่นก่อนคุณจะถึงจะทำได้นะคะในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันนะคะจะมีคนมารักมาชอบมาคบหาดูใจกับคุณก็เพราะว่าด้วยเสน่ห์ของคุณที่เป็นคนที่ friendly สดใสร่าเริงมองโลกในแง่ดีนี่แหละนะคะแล้วก็เป็น energy นะคะที่สามารถส่งต่อไปถึงคนที่คุณรักได้นะ ต่อมาคือผู้ชายชาวราศีเมษใบนี้นะคะคุณจะชอบหรือกำลังคบหาดูใจกับผู้หญิงที่ เก่งนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะแล้วเธอเป็นคนที่มี passion ที่ดีในการทำงานมองโลกสดใสแล้วเป็นผู้หญิงที่เสน่ห์แพรวพราว นะคะแล้วก็สามารถเป็นกำลังใจ ที่ดีให้กับผู้ชายชาวราศีเมษได้เลยนะคะในเรื่องของการทำงานเธอก็ไม่ได้บกพร่องอะไรนะเธอไม่ได้ที่จะหวังมาพึ่งพาคุณตลอดเวลาคุณจะต้องมาหาเลี้ยงเธออะไรเงี้ยเธอชอบเป็นคนที่อยากทำงานด้วยตัวเองแล้วก็หาเงินด้วยตัวเองถ้าเป็นครอบครัวเดียวกันเธอก็อยากจะหาเงินมาช่วยกัน หาเงินเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นโมเมนต์ประมาณนั้น โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันนะของชาวราศีเมษส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมนะคะราศีธาตุไฟ ต่อมานะคะก็จะเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีเมษ มาดูกันที่ไพ่ ใบแรกเลยนะ โอ้โห3ดาบ10เหรียญ10ดาบ1เหรียญแล้วก็ต่อมาด้วย King of Swords สำหรับไพ่3ดาบอาจารย์อยากจะบอกว่าเป็นความรักสามเศร้าต้องมีชาวราศีเมษตอนนี้มีโอกาสที่จะเจอกับรักสามเศร้าอย่างแน่นอนหรือคุณกำลังเจออยู่ในช่วงนี้ก็ได้นะคะเพิ่งจะจับได้ว่าเขาไปมีมือที่3หรือเพิ่งจะมารู้ตัวว่าตัวเองไปเป็นมือที่3ในความรักของใครอะไรอย่างเงี้ยจะมีเรื่องมือที่3เกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนมกราคมนี้ของชาวราศีเมษความใจร้อนในการคบหาดูใจกับใครเนี่ยก็ควรที่จะดูให้ดีๆด้วยนะคะเพราะว่าบางทีคุณอาจจะใจร้อนรีบเร่งคอมมิตเมนต์จนเกินไปบางทีอาจจะไม่ดูให้ดีๆว่าเขานั้นโสดจริงหรือโสดปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณอาจจะมาเสียใจได้นะ ในภายหลัง ต่อมาเป็นไพ่10เหรียญใบนี้นะคะมีโอกาสว่าชาวราศีเมษมีความมั่งคั่งอู้ฟู่ในเรื่องของที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์หรือมีความโชคดีในเรื่องของการได้รับมรดกตกทอดนะคะเป็นในรูปแบบของที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือรูปแบบของเงินทองก็ได้เช่นเดียวกันนะมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยในช่วงนี้นะคะแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอาจจะได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะในรูปแบบนี้ก็ได้เนาะ ในความรักบางคนนะคะอยากที่จะพาแฟนหรือคนรักหรือคนรักของเราอยากที่จะพาเรา ไปรู้จักกับครอบครัวของเขาหรือสังคมของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีการเปิดตัวเกิดกันเกิดขึ้นก็ได้นะ โมเมนต์นี้ต่อมาเป็นไพ่10ดาบ ในช่วงเดือนมกราคมนี้อาจารย์รู้สึกว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะไม่ควรที่จะลงทุนเยอะแยะมากมายในช่วงนี้หรือเลื่อนไปก่อนได้ก็ยิ่งดีนะคะเพราะว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้มีโอกาสที่จะได้แล้วไม่คุ้มเสียถือว่าเป็นไพ่เตือนให้กับชาวราศีเมษเลยนะคะนะเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์ไม่เตือนในเรื่องของสุขภาพระวังในเรื่องของการ มีปัญหาในเรื่องของกระดูกนะคะไขสันหลังการปวดหลังการที่บางคนเนี่ยอาจจะ ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลมีการผ่าตัดกันเกิดขึ้นเลยก็ได้อันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยถือว่าเตือนอีกเรื่องหนึ่งนะในเรื่องของความรักก็อยากจะเตือนนะคะก็ในเรื่องของการที่คุณจะรักใครจะคบกับใครก็ตามนะคะคุณควรที่จะดูให้ดีๆบางที คนที่คุณรักนี่แหละนะคะร้ายที่สุดบางทีเขาก็อาจจะหักหลังคุณแทงข้างหลังคุณ โกงคุณทรยศต่อความรักของคุณนะมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยในช่วงนี้เพราะสำหรับไพ่10ดาบนั้นนะคะก็ มันชัดเจนอยู่แล้วด้วยนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Eight of Pentacles นะคะ1เหรียญเนี่ยถือว่าดีนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะถึงแม้อาจารย์จะอ่านในเรื่องความรักก็ตามแต่อาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณจะได้มีโอกาสได้รับสิ่งของที่มีมูลค่านะจากคนที่คุณรักก็ได้เช่นเดียวกันจากแฟนจากสามีจากภรรยาหรือจากใครก็แล้วแต่นะมันเป็นของที่มีมูลค่าถ้าเป็นทองก็ทองแท้เลยแหละนะถ้าเป็นเพชรก็เพชรแท้มันเป็นของมีมูลค่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีบางคนมีโอกาสที่จะโชคดีในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะในช่วงเดือนมกราคมนี้มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนได้จับเงินก้อนมันมาเป็นก้อนเลยอ่ะบางทีคุณอาจจะไปลงทุนอะไรไว้หรือเปล่าแล้วก็มีโอกาสที่จะ ได้เงินก้อนนะคะถ้ามาดูที่ไพ่10เหรียญคุณอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะขายที่ดินได้อย่างเงี้ยบางคนอาจจะประกาศขายมาสักพักนึงแล้วอะไรเงี้ยแต่ยังขายไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ไพ่1เหรียญแล้วก็ไพ่10เหรียญเข้ามาด้วยมีโอกาสนะคะในช่วงนี้ในการที่จะได้ขายที่ดินนะคะอสังหาริมทรัพย์หรือบางคนเป็นนายหน้าอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะได้รับค่าคอมมิชชั่นด้วย ต่อมาเป็นไพ่ King of Swords ผู้หญิงชาวราศีเมษนะคะในช่วงนี้อาจารย์ก็รู้สึกได้ว่าคุณกำลังคบหาดูใจหรือกำลังหรือเคยก็ได้นะคะที่คบหาดูใจกับผู้ชายที่ค่อนข้างจริงจังแล้วก็ซีเรียสกับการใช้ชีวิตของเขานะบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่หน้านิ่งๆแล้วอาจจะดูหยิ่งๆแล้วก็หน้านิ่งๆเขาอาจจะดูแบบ ไม่ค่อยเห็นหน้า friendly อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาไม่มีอะไรนะเขาเป็นคนที่แสดงออกแบบตรงไปตรงมานะแล้วบางทีเขาอาจจะไม่ใช่ผู้ชายที่โรแมนติกอะไรมากมายนักอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเป็นคนที่ ปฏิบัติมากกว่าพูด นะแล้วอีกอย่างหนึ่งของเขาคือในเรื่องของการตัดสินใจบางทีถ้าเขาอยากจะตัดสินใจอะไรหรือจะทำอะไรจะลงมืออะไรสักอย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมากๆเลยนะบางทีคุณอาจจะไปเปลี่ยนความคิดของเขาน่ะมันยากด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะผู้ชายชาวราศีเมษในช่วงนี้คุณจะ มีเรื่องให้ตัดสินใจอะนะคะ อาจจะเป็นเรื่องการตัดสินใจในการที่ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณค่อนข้างที่จะจริงจังนะอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้ จริงจังหรือไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายแต่ก็คบกันไปอะไรอย่างเงี้ยคุณจะไม่ชอบโมเมนต์ประมาณนั้นแต่ถ้าผู้ชายราศีเมษเจอผู้หญิงประเภทที่แบบจริงจังก็จริงจังเหมือนกันซีเรียสก็ซีเรียสเหมือนกันอะไรเงี้ยก็จะคบกันได้นานหน่อยนะคะนะแล้วก็คุณเป็นคนที่พูดตรงๆปากกับใจตรงกันนะบางทีคุณอาจจะพูดแล้วอาจจะไปทำร้ายความรู้สึกของคนรักได้อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะสำหรับผู้ชายชาวราศีเมษนะคะยิ่งเป็นผู้ชายชาวธาตุไฟอยู่ด้วยนะคะแล้วในช่วงนี้การทำงานของคุณหลายๆอย่างนั้นค่อนข้างที่จะตึงเครียดอยู่นะคะนะยังไงก็อย่าเครียดมากจนเกินไปเวลาที่อยู่กับคนรักก็อ่อนโยนบ้างมีมุมที่โรแมนติกบ้างอะไรอย่างเงี้ยจะได้ลดความตึงเครียดลงไปบ้างนะคะอันนี้คือเตือนสำหรับใครบางคนที่แบบมีบุคลิกแบบนี้หรือกำลังคบหาดูใจกับคนบุคลิกแบบนี้นะคะ โอเคในช่วงเดือนมกราคมชาวราศีเมษคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมราศีธาตุดินนะคะ ต่อมาอาจารย์จะขอสรุปไพ่ ให้กับชาวราศีเมษนะ 6 เหรียญ The Chariot แล้วก็ต่อมาด้วย 5 ดาบนั่นเองนะคะสำหรับไพ่6เหรียญนะคะในความรักความสัมพันธ์นั้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นผู้ให้อย่างเดียวฝ่ายหนึ่งก็เป็นผู้รับอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยที่จะ balance กันสักเท่าไหร่นักนะคะแล้วบางทีถ้าชาวราศีเมษจะรักใครจะ จริงจังกับใครหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณมักที่จะ อยากจะ support เขาหรือออกจะเป็นสายเปย์ด้วยซ้ำไปนะถ้าคุณพอที่จะมีกำลังเงินกำลังทรัพย์เนี่ยคุณก็สามารถที่จะ support คนที่คุณรักได้เป็นอย่างดีแล้วในช่วงนี้หนีไม่พ้นคนจะมาขอปรึกษาในเรื่องของการเงินชาวราศีเมษบางทีก็อาจจะมีการหยิบยืมเงินชาวราศีเมษเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะในช่วงนี้อาจจะมีคนมาทักมานั่นมานี่ขอยืมเงินหน่อยเพื่อนที่ไม่เคยเจอกันมานานอะไรอย่างเงี้ยก็ทักมาอะไรเงี้ยก็ขอให้แบบ เตรียมตัวเตรียมใจนะในช่วงนี้ก็จะอาจจะมีแบบนี้ด้วยบางทีจะคบกับใครก็ตามนะคะเขาอาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณถ้าคุณมีชื่อเสียงนะคะเขาก็อาจจะเข้ามาเพราะชื่อเสียงถ้าคุณมีเงินมีทรัพย์สินเขาอาจจะเข้ามาเพราะทรัพย์สินเงินทองของคุณนะ มันอาจจะไม่แบบ รัก 100% หรือมันมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอะนะคะต่อมาเป็นไพ่ The Chariot เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎมีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือไพ่ใบนี้มีโอกาสว่ามีการเดินทางเกิดขึ้นในเรื่องของความรักอาจจะเป็นชาวราศีเมษที่จะได้เดินทางไกลนะคะไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศนะคะที่จะไปเยี่ยมเยียนแฟนหรือคนรักก็ได้เช่นเดียวกันไพ่ใบนี้ไปได้ถึงต่างประเทศเลยนะไปได้ทั่วโลกเลยอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นในเร็วๆนี้หรือจะมีข่าวดีว่าเขานั้นจะเดินทางมาหามาเยี่ยมเยียนชาวราศีเมษก็เป็นไปได้นะคะแต่ระวังในเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดง่ายหน่อยนะช่วงนี้ชาวราศีเมษ ต่อมาเป็นไพ่5ดาบสำหรับไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่สรุปที่เตือนได้ดีนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์บางคนอาจจะเป็นความรักแบบ toxic นะคะพอเวลาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันก็พยายามที่จะเหน็บแนมกันประชดประชันกันอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นความรักที่เป็นพิษนะคะมันไม่ healthy มันไม่ได้มีความสุขทั้งสองฝ่ายเลยนะคะมีอะไรมาพูดคุยกันดีกว่านะคะแล้วแบบนี้คบกันได้ไม่นานด้วยนะคะเพราะว่าฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกว่าเขาด้อยค่าเราหรือเราถูกข่มหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะความรักก็ต้องเท่าเทียมกันนะคะถึงจะไปตลอดรอดฝั่งนะโอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ